ไม่อยากบอกใครว่าแบบนี่เป็นความฝันมันแอบเขินอะ <laughs> ทีมชื่อ Idemitsu Star Performance ค่ะ <laughs> สะดุ้งพี่ก็ไปตัดเอาสิ โอเค 3-4 ขวบอะไรเงี้ยนั่งตักพ่อแล้วพ่อขับรถอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ให้เราจับพวงมาลัยแต่พ่อเหยียบคันเร่งก็คือครั้งแรกที่แบบ <laughs> ได้จับรถช่วงที่แบบโตมาเรื่อยๆก็มีความรู้สึกว่าอยากขับรถมาโดยตลอดขับรถไปรับแม่อยากขับรถไปนู่นไปนี่ช่วงที่เรายังแบบไม่มีรถหรือยังไม่มีใบขับขี่อ่ะเวลาไปโรงเรียนอ่ะปังจะแบบจำทางปังจะดูทางปังจะแบบดูว่าพ่อไปทางไหนทางลัดคืออะไรก็คือ จำได้หมด คุยกับคุณตานะคะเหมือนแบบอยากขับรถอะไรอย่างเงี้ยคุณตาแค่บอกว่าอ่ะสตาร์ทตรงนี้นะ แล้วเนี่ยคันเร่งอันนี้เบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยื่นกุญแจให้ขึ้นรถเลยเหมือนฝึกขับรถอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขับแล้ว ก็ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกตอนแบบถอยจอดมั้งคะเพราะว่าปกติอะเราก็คือจำแค่ว่าขับจากบ้านไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเข้าซองได้แต่แบบมันไม่ได้คุ้นชินกับการที่แบบถอยจอดมันจะมีสอบท่าหนึ่งที่แบบถอยอย่างเงี้ยแล้วแคบมากๆอะไรเงี้ยแล้วหนูเอารถคันใหญ่มากไปสอบแบบแคมรี่อะไรเงี้ย <laughs> เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันห้ามชนหรืออะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าคือเข้าไปได้แต่ว่าก็ชนได้เหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบอ้าวก็ฉันก็เข้าแล้วไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้ทีนี้พอตกก็เลยไปลองซ้อมอะไรเงี้ยพอซ้อมเสร็จก็ไปสอบใหม่ก็ผ่าน
เธอจึงได้สิทธินั้นในการใช้รถบนท้องถนนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่วงแรกเน้นรถขนาดเล็ก เกียร์ออโต้ ขับขี่สะดวก เหมาะกับวิถีชีวิตในเมืองหลวง ถนนแคบ ซอยเยอะ ไฟแดงแยะ ในบางสี่แยกช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ไฟเขียว 5 วินาที
ใช้รถแบบที่มันคล่องตัวใช้รถที่มันแบบออกตัวได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในเมืองเราจะชอบแบบให้ไปให้ก่อนคนอื่นจะได้รีบไปอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แซงได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเป็นรถที่แบบแรงมากก็รถปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในความที่รถไม่แรงมากนี่แหละครับ บางครั้งก็ข้องใจกับเพื่อนร่วมทางที่ไม่เป็นมิตร อยากจะวัดกันสักตั้ง ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป แต่ต่อมศีลธรรมมันห้ามมะปรางเอาไว้ ถนนหลวงไม่ใช่สนามแข่งขัน และแล้วเธอก็ได้รับโอกาสจาก Idemitsu น้ำมันเครื่องแบรนด์ดังจากญี่ปุ่น ส่งเทียบเชิญให้มาร่วมทีม Idemitsu Star Performance เพื่อสร้างสีสัน ประสบการณ์แรกที่สนามพีระเซอร์กิตผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัย ไม่ชนใคร และไม่มีใครมาชน คู่แข่งส่วนใหญ่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามะปรางเป็นคนบังคับพวงมาลัยอยู่บนรถคันข้างๆ
ตอนนั้นเป็นเกียร์ออโต้ค่ะมันก็ feel มันก็ดีนะคือก็จะมีครูคนหนึ่งคอยสอนลายมันประมาณนี้นะทำไมถึงเข้าแบบนี้ทำไมออกแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจบ้างขั้นต้น ก็ลงไปขับ ดูเวลาอะไรเงี้ยค่ะเราดูว่าเราจะไปยังไงให้เส้นทางมันสั้นที่สุดเราจะกำหนดรถยังไงให้แบบเลี้ยวน้อยที่สุดถ้าเกิดเราใช้พวงมาลัยน้อยคือรถมันก็จะมี speed ที่ดีแล้วเวลามันก็จะดีความเร็วอยู่ในระดับที่ไม่ได้ช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆเป็นนักแสดงมันก็ไม่ได้สบายอยู่แล้วอะค่ะคือเราถูกแบบเหมือนฝึกมาให้แบบลำบากอยู่แล้ว <laughs> เหมือนสมมติว่าเรามีถ่ายที่สนามเงี้ยเราก็ต้องมาอย่างเงี้ยเราก็มาตั้งเต็นท์ตั้งอะไรเงี้ยแต่งหน้าร้อนๆร้อนๆทำงาน6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยก็มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความอึดของมันโดยหนูเป็นธรรมชาติเป็นคนที่แบบทำกิจกรรมเยอะอยู่แล้วช่วงมหาลัยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นงานบอลอะไรเงี้ยซ้อมดรัมเมเยอร์เป็น lead คือมันแบบมันผ่านจุดที่แบบร่างกายไม่ไหวมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีไม่ไหวไปกว่านี้หรอกถ้าไม่ไหวคือน่าจะแบบล้มลงไปเลยอะไรเงี้ย
จากสัมผัสแรกในฐานะนักแข่งได้เวลาฝึกซ้อมอีก 2 เดือน ก่อนลงไปพิสูจน์ความสามารถอีกครั้ง มุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำให้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะจังหวะเร่งเครื่องในทางตรง ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ความสะใจเท่าไหร่
เพื่อนที่ไปเชียร์หนูบอกว่าอุ้ย มะปรางรถมึงทำไมเสียงเงียบจังวะ
ก็เพราะว่าเกียร์ออโต้ที่เคยใช้มันไม่เหมาะกับสนามแข่งขัน จึงถึงเวลาท้าทายตัวเองโดยการขออัปเกรดมาใช้เกียร์ธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เด็กฝึกอยู่ไม่นานทีมงานเลยตัดสินใจส่งลงไปทดสอบในสนามแข่งจริงมันซะเลย
คือนั่นคือการขับเกียร์ธรรมดาครั้งแรกของหนูมันมากก็คือแบบรู้สึกชอบมากกว่าขับเกียร์ออโต้คือเหมือนเราก็ต้องปรับตัวตลอดอะค่ะแค่รู้ว่าโอเคการทำงานมันประมาณนี้สุดท้ายแล้วน้ำหนักคลัตช์เบรกคันเร่งมันก็จะต้องปรับไปตามรถแต่ละคันอะไรอย่างเงี้ย โอเคงั้นไปแต่ตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกัน เป็นการแข่งคล้ายๆเหมือน qualify เอาเวลาคือลงไปพร้อมกันแล้วคันไหนได้เวลาดีที่สุดเราลงมาลังคิดว่าแบบเฮ้ยมันยังได้อีกนะตรงนี้อะไรเงี้ยคือลงมาก็จะคิดตลอดว่าจะแก้ตรงไหนจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่ใหม่เขาอยู่ในแบบหูฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยมะปรางได้ที่หนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการอีกทีแล้วกันหนูก็แบบที่หนึ่งอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวไปรับถ้วยนะถ้วยอะไรวะ <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยแบบบอกให้ไปรับอะไรเงี้ยบอกว่าเออเราได้เวลาดีที่สุดห่างกับคันที่สองแบบครึ่งวินิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะแบบชนะมาแบบนิดเดียว <laughs> กลายเป็นความรู้สึกว่าเขินอ่ะก็รู้สึกว่ายังได้อีกอ่ะยังไม่ใช่แบบเลสที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบเราแค่มีความสุขที่จะได้ทำแบบอยู่แล้วไม่เบื่อแล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยโอ้ก็ขอบคุณทาง Idemitsu นะคะแล้วก็แบบขอบคุณทุกๆคนเลยรุ่นพี่นักแข่งทุกคนคือเราโชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ในแบบทีมที่มีคนที่มีฝีมืออะไรเงี้ยค่ะมันน่าจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายไม่อยากบอกใครว่าแบบนี่เป็นความฝันมันแอบเขินอะ <laughs> หนูจะแบบ มาขับนี่แต่จริงๆแล้วจริงๆโคตรอยากขับเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยแบบถ้าใจพูดว่าแบบนี่มันคือความฝันของฉันนะมันแบบจักจี้อะนึกออกไหมเราก็จะแบบเขาชวนอุ้ยไปไปไปขับขับเอาดิเอาดิไปไปแต่คือแบบโคตรอยากทำเลยแต่แค่ไม่ใช่แบบนี่คือความฝันของฉันนะ